อัปเดต Civic เข้าใหม่ 3 คัน อยากขาย Honda ใจต้องถึงกันนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่กำลังตามหา FC กันอยู่นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนดี หรือยังไม่มั่นใจในการตัดสินใจที่จะซื้อตอนนี้ มาดูที่ปฏิพัทธ์ออโต้ตอนนี้ได้เลยนะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าทุกคันให้จอง100เดียว ออกรถ0 บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.99 งั้นมาดูกับตัวสีบรอนซ์คันนี้ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมก่อน Minor Change 1.8 EL เกียร์ออโต้ ฟังก์ชันเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวจอ touch screen มีกล้องมองหลัง มี cruise control เบาะคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้า ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับ ทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อนข้างตอบโจทย์กับคนทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่และคนรุ่นใหญ่ พร้อมกับล้อแม็กอลอยลายเท่ๆนะฮะ ส่วนยางนี่เราก็มีการเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว 4 เส้นนะครับ ตัวนี้เราจะมีการตรวจสอบจากวันทูคาแบบนี้ด้วย เขาจะเรียกว่าเป็นใบ report นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีการประเมินค่าเกรดของตัวรถที่เราได้นำเข้ามาขายนะครับ อันนี้ของเราก็คือจะได้เป็นเกรด A ก็คือเกรดดีเยี่ยม ตรงนี้นะฮะขอบอกไว้ก่อนว่าเราเสียเงินในการตรวจ แต่เราไม่ได้เสียเงินที่จะให้เขามาวัดว่าของเราดี หรือเขาเรียกว่ายังไงดีครับ ติดสินบนอะไรประมาณนี้นะ ของอันคือไม่มีอยู่แล้ว ถ้าเกิดอย่างคนที่มาตรวจ หรือบริษัทที่มาตรวจแบบนี้ มันต้องใช้ความชัดเจนนะฮะไม่ต้องอวย ไม่ต้องอะไรมาก ตรวจฟรี หรือตรวจเสียตังค์ก็จริง แต่ก็ต้องตรงไปตรงมากับผู้ขายและคนที่เป็นส่วนตรงกลางแบบนี้ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเอาไปให้ญาติพี่น้องดูเกี่ยวกับตัวใบ cer แบบนี้นะ เดี๋ยวจัดให้เอาไปเลยฟรีๆคนละชุดนะครับ ตัวนี้รถจะเป็นปี 2018 1.8 EL สีบรอนซ์ซีดานโคตรสวยนะฮะราคา 579,000 บาทผ่อนอยู่เดือนละ10,000นะครับถ้าเกิดใครที่อยากได้เป็นตัวสีนี้อยู่แล้วนะครับคันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ 130,000 โลเกียร์ออโต้พร้อมใช้พร้อมให้จองพร้อมเป็นเจ้าของกันตอนนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้สียอดนิยมงั้นก็ต้องมาเป็นคันนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น 1.8 EL รถปี 2019 ซึ่งรายละเอียดทุกอย่างก็จะเหมือนกันแทบทุกประการแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานั่นจะเป็นส่วนของ Honda Lane Watch นะครับซึ่งถ้าเกิดอย่าง Civic โฉม FC เนี่ยการมี Honda Lane Watch ต้องขึ้นมาเป็นปี 2019 นะครับตัวนี้สีขาวเดิมกระจังหน้าโครเมียมกอตัดหมอกมีการตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับอย่างนั้นได้มีการเรียนให้ทราบออปชั่นทุกอย่างเกือบจะเหมือนกันทั้งหมดอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของตัวจอทัชสกรีนและเพิ่มขึ้นมาอย่างหลักๆก็คือจะเป็นตัวกล้องมองข้างหรือ Honda Lane Watch นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยรถของเราจะมีการตรวจสอบจาก QC ผู้มีประสบการณ์ของทางโชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ด้วยตรงนี้อาจจะมีอันอยู่ในส่วนหนึ่งตรงนั้นก็ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าไม่มีเข้าข้างครับเป็นแบบไหนเป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเราได้มีหน้าที่ตำแหน่งตรงนี้ในการตรวจรถก่อนที่จะเอามาตั้งขายและก่อนที่จะเอามาถ่ายรูปและก่อนที่จะเอามารีวิวแบบนี้นะครับทุกอย่างต้องสมบูรณ์ perfect ให้เหมือนกับรถออกป้ายแดงมากที่สุดเพราะว่าอะไรครับถ้าเกิดอย่างความไม่สมบูรณ์ของตัวรถเกิดขึ้นพอเวลาลูกค้ามาดูรถตัวจริงและพอเวลาคุณลูกค้าไปทดลองขับมันจะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเป็นอันขาด ตัวนี้ราคา 649,000 ให้จอง100เดียวครับออกรถ0 บาทดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.99 ผ่อนได้สูงสุด 84 งวด ถ้าเกิดใครอยู่ต่างจังหวัดอันมีไฟแนนซ์ของทุกธนาคารพร้อมวิ่งเซ็นทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเกิดถามว่าส่งรถให้หน่อยได้ไหมอันทำโปรจัดส่งฟรีทั่วประเทศให้เลยถ้าเกิดดูในคลิปนี้มานะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้สีบอลที่เป็นทางเลือกอีกคันหนึ่งราคาจะถูกลงมากว่า 10,000 บาทจากคันแรกก็จะเป็นคันนี้นะครับถ้าเกิดดูกันเข้ามาครบ3คันแล้วคันไหนที่ชอบคันไหนที่ถูกใจสามารถแคปและส่งมาใน Line แอดปฏิพัทธ์ออโต้ก็ได้หรือโทรมาติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่เซลล์ของทางปฏิพัทธ์ออโต้ก่อนก็ได้นะครับไม่เลือกไม่ซื้อไม่หาตอนนี้ไม่ว่ากันแต่อยากจะให้มาลองมาสัมผัสไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของตัวรถและก็ในเรื่องของการบริการที่เราสามารถจะให้การบริการที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้าทุกท่านได้แบบเต็มอิ่มนะครับตัวนี้ 469,000 บาท สีเดียวเหมือนกับคันแรก ออปชั่นทุกอย่างเหมือนกับคันแรก แอร์แบ็ก6ใบ ระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อ ล้อแม็กลายใบพัดยางเปลี่ยนใหม่4เส้น ตัวนี้จะถูกลงมากว่า10,000ก็จะอยู่ที่ 569,000 บาท เลขไมล์จะอยู่ที่ 150,000 โล นะครับ อย่างบางคันถ้าเกิดยังไม่มีใบตัวนี้ อาจจะเป็นรถเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ หรืออาจจะยังไม่ได้มีการตรวจสอบ แต่ก่อนที่จะซื้อขอให้มีการตรวจสอบแบบนี้ได้ไหม อันทำให้ได้ทันที นะฮะ เพราะว่าอย่างบางคันที่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบเนี่ยมันจะเป็นไปในลำดับของคิวรถตอนนั้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีบอล2คันสวยครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวที่มี Honda Lane Watch ตัวนี้ก็ดีครับ มันจะเหมือนกับแบบเอาคำว่ารักพี่เสียดายน้องมาพูดกันให้ฟังได้เลยในคลิปนี้นะฮะ ก่อนอื่นนะครับ อันขอเน้นย้ำก่อนสำหรับโปรโมชั่นภายในเดือนนี้ก่อนเทศกาลสงกรานต์ ถ้าเกิดดูคลิปนี้มาจอง100เดียวพอครับ แล้วก็ใช้เงินออกรถ0 บาทพอครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นถ้าเกิดลูกค้ามีเครดิตและจัดไฟแนนซ์เข้าเงื่อนไข 2.99 ครับ อันมีจัดส่งรถฟรีทั่วประเทศให้ครับ อันซื้อแพ็กเกจรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีครับ และอันมีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้าน ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับ น้ำมันเครื่องอันเปลี่ยนให้ฟรีครับ ตั้งศูนย์ถ่วงล้ออันทำให้ฟรีครับ ระบบไฟทุกจุดทั้งด้านนอกด้านใน อันเช็คให้ฟรีพร้อม service ใหม่ทั้งระบบไม่มีการเก็บเพิ่ม เพราะนั้นตรงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการรับประกันหลังการขายหรือรับประกันโครงสร้างตัวรถ อันมีให้พี่ๆเพื่อนๆคุณลูกค้าทุกท่านอยู่แล้ว Civic 3 คันนี้ครับ พร้อมที่จะเจอเจ้าของก่อนช่วงกลับบ้านสงกรานต์นี้ ถ้าเกิดใครที่กำลังดูคลิปอันอยู่และสนใจ รีบ add ไลน์หรือโทรมาได้ที่เบอร์ 089-110-4954 อีกครั้งหนึ่งครับ 089-110-4954 ส่วน Civic 3 คันนี้ตอนนี้จะอยู่ที่มินบุรีหนองจอก เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ไม่มีวันหยุดทำการ สะดวกมาวันไหนนัดกับอันได้ครับ หรือจะเป็นพี่ๆเจ้าหน้าที่เซลล์ก็สามารถที่จะนัดได้เหมือนกัน เพราะนั้นนะฮะ3คันสุดท้าย Honda เนี่ยถ้าเกิดขายนะครับ ต้องใจถึงนิดนึง ขายในราคาแบบนี้โคตรคุ้ม โคตรประหยัดและออกง่ายที่สุดในประเทศ อนุมัติไวเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น ยังไงขอฝากไว้ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้หวังว่าจะเจอกันที่นี่ แล้วเรามายืนดู Civic 3 คันนี้กับอันตรงนี้ หวังว่าเร็วๆนี้เจอกันแน่นอนนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ